ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้เราก็มาดูยอด ของมูซานคิงนะครับว่า มีเพี้ยไฟมารบกวนหรือยัง ไม่เหมือนหมอนทองครับเพื่อนๆโอ้โห เรามาดูยอดของมูซานคิงครับ ตอนนี้ก็ ยังยังไม่มีอะไรมารบกวนนะครับเพื่อนๆ ก็ใบก็ดูดูดีอยู่นะครับ ปลูกได้สองอาทิตย์แล้วตอนนี้ ก็ หมั่นตรวจแปลงนะครับเพื่อนๆหมั่นตรวจแปลงตรวจยอด มันมีอะไรมารบกวนไหม แต่มูซันคิงก็ดีนะครับเพื่อนๆก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีแมลงมารบกวนยอดมันนะครับเพื่อนๆ ก็ลองปลูกดูครับ หมอนทองค่อนข้างจะมีพวก เพลี้ยไฟรบกวนบ่อยหน่อยอ่า แต่เราลองมูซันคิงมาแล้วนะลองดูว่ามัน จะมีเพลี้ยไฟมีอะไรมารบกวนไหมอ่า ก็ลองดูปลูกหลายๆยี่ห้อครับอ่า นี่เราก็ทำโขให้มันนะครับ ทำโข ก็โขเราก็ใส่ สารปรับปรุงดินของสานฝันปรับปรุงดินไปนะครับอ่า ครับก็ดูโอเคอยู่นะครับนี่ โอเคนะครับเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวมี คลิปดีๆแล้วเราก็จะนำเสนออีกนะครับ